สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องครบครันเบเกอรี่ครั้งนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูชิฟฟ่อนผลไม้สดค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำเค้กชิฟฟ่อนนะคะ ซึ่งเป็นเค้กพื้นฐานตัวสุดท้ายกันค่ะ ชิฟฟ่อนจะเป็นเค้กที่มีส่วนผสมทั้งไขมันและโครงสร้างของไข่รวมกันนะคะ ส่วนสำคัญของชิฟฟ่อนคือการแยกไข่แดงและไข่ขาวไม่ปนกันนะคะ โถตีสะอาดปราศจากไขมันค่ะ และตีไข่ขาวให้ตั้งยอดอ่อนถึงกลางนะคะ ไม่อ่อนไปหรือแข็งไปนะคะ เรามาดูส่วนผสมของเค้กกันนะคะ อันนี้จะมีแป้งผงฟูเกลือวานิลาค่ะ อันนี้จะมีน้ำมันน้ำไข่แดงน้ำตาลนะคะ ในนี้จะมีไข่ขาวครีมออฟทาท่าน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตีส่วนผสมกันเลยนะคะ เราจะตีส่วนของไข่ขาวด้วย speed กลางถึงอ่อนนะคะ ค่อยๆตีนะคะ อย่าตีแรงนะคะ ถ้าตีแรงจะทำให้ไข่ขาวฟอร์มตัวเร็วเกินไปจะมีฟองอากาศเยอะนะคะ แล้วก็ยุบง่ายนะคะ วันนี้เราใช้เครื่องตีมือถือนะคะ เราจะได้เรียนรู้ถึงการตีด้วย speed ที่เหมาะสมนะคะ โอเคค่ะ ตีจนไข่ขาวขึ้นฟองหยาบเราใส่ครีมออฟทาท่านะคะ พอไข่ขาวเริ่มขึ้นฟองละเอียดเราจะแบ่งใส่น้ำตาลเป็นสามรอบนะคะ เราตีจนไข่ขาวเริ่มมีแรงต้านที่มือนะคะ แล้วก็ไข่ขาวตั้งยอดแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ให้พอนะคะ ถ้ามือใหม่ให้ตียอดกลางๆหน่อยก็ได้นะคะ จะได้ไม่ฝ่อเร็วนะคะ ไข่ขาว เราจะคนส่วนของไข่แดงกับน้ำตาลในชามให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เทส่วนของของเหลวลงไปในบ่อแป้งนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันจนหมดเม็ดแป้งนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งไข่ขาวออกเป็นสามส่วนแล้วก็โฟส่วนผสมลงในไข่แดงนะคะ จะลองไม่เข้ากันนะคะ ให้เข้ากัน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราหยุดนะคะ แล้วก็เติมส่วนต่อไปนะคะ ส่วนสุดท้ายจะใช้ไม้พายตะล่อมให้เข้ากันนะคะ ตะล่อมไม่ถึงก้นอ่างนะคะ ให้ไม่มีริ้วสีเหลืองนะคะ เช็คส่วนผสมที่ก้นอ่างดูนะคะ ถ้าไม่มีริ้วสีเหลืองแล้วพอนะคะ ไม่ต้องตะล่อมนานจนเกินไปนะคะ ส่วนผสมจะยุบนะคะ โอเคค่ะ แบบนี้ได้แล้วหยุดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตักส่วนผสมใส่พิมพ์กันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ครูวอร์มเตาอบไว้แล้วนะคะ ที่ไฟบนล่าง หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสนะคะ เดี๋ยวมาตักส่วนผสมใส่พิมพ์กันนะคะ ค่อยๆตักลงไปเลยนะคะ ตักให้อยู่ประมาณสามส่วนสี่ของพิมพ์นะคะ ได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด พิมพ์นะคะ เดี๋ยวนำเข้าอบกันที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนำเข้าเตาอบกันนะคะ ที่ไฟโบล่าหนึ่งร้อยหกสิบองศาเซลเซียสประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ วันนี้เรานำเข้าอบในเตาติ้งแบบนี้นะคะ เตาติ้งก็อบขนมได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ มันจำเป็นต้องใช้เตาใหญ่นะคะ ถ้าเรารู้ใจเตาอบยังไงก็อบได้นะคะ มีเทอร์โมมิเตอร์เราคอยสังเกตเตาไว้นะคะ ว่าไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วเราอบที่ไฟเหมาะสม นาทีที่เหมาะสมอบได้หมดนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้เตาใหญ่ ทั่วไปนะคะ เราใช้เตาไงก็ได้ แต่ขอให้เราดูเป็นนะคะ อบได้หมดเลยค่ะ พี่ลอง โอเคค่ะ ตอนนี้เค้กเราก็อบสุกแล้วนะคะ อบสุกที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สีประมาณนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาตีวิปครีมมะม่วงกันนะคะ อันนี้คือเค้กที่ครูได้นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเค้กกันก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ที่อบเสร็จนะคะ อบประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ดูที่เตาอบเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาตีวิปครีมกันเลยค่ะ วิปครีมโยเกิร์ตนะคะ วิปครีมที่ครูใช้วันนี้เป็นวิปครีม non-dairy นะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ จะตีให้ยอดกลางๆนะคะ ถึงแข็งนะคะ แล้วผสมวิปครีมนะคะ เอ้ย ผสมโยเกิร์ตนะคะ โอเคค่ะ ตีให้ได้ยอดแข็งสักเล็กน้อยเพื่อบีบนะคะ แล้วก็หยุดเครื่องเลยนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าผลไม้สดกันนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าเค้กกันนะคะ ตัวแรกเป็นสตรอเบอรี่ครีมสดนะคะ วิปครีมโยเกิร์ต นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะวางอย่างนี้นะคะ แล้วก็ราด filling สตรอเบอรี่นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็บีบวิปครีมนะคะ แล้วก็แต่งด้วยสตรอเบอรี่นะคะ แต่อันนี้เราควรใส่ถุงมือนะคะ ถ้าเราทำนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แต่งด้วยใบโรสแมรี่นะคะ ใครไม่ชอบกลิ่นไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวแรกที่เราได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สตรอเบอรี่ ครีมโยเกิร์ตนะคะ แบบนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปจะเป็นมะม่วงครีมโยเกิร์ตนะคะ เดี๋ยวเราก็บีบครีมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตักมะม่วงวางตรงกลางนะคะ แล้วก็ราดด้วยไซรัปมะม่วงนะคะ แบบนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้เค้กทั้งสองแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเค้กของเราตอนรวมกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เป็นเค้กที่เราได้กันนะคะ สองรสชาตินะคะ มีมะม่วงกับสตรอเบอรี่นะคะ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ งั้นครูเมย์ก็ฝากกดตามฝากกดไลค์กันด้วยนะคะ เราจะมีเมนูใหม่ๆมาลงกันทุกอาทิตย์เลยนะคะ ที่ครบครันเบเกอรี่นะคะ ยังไงใครชอบครูเมย์ฝากกด add เฟซบุ๊กครูเมย์กันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เรามีเมนูกันใหม่ทุกๆอาทิตย์เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ